สวัสดีค่ะพบกับเชอรี่ผ่านช่องทาง I am in USA นะคะ วันนี้วันที่ 26 เมษายน ปี 2022 ค่ะ ข่าววันนี้นะคะเป็นเรื่องเศรษฐกิจทั่วไปนะคะ ราคาน้ำมัน ค่าเงินดอลลาร์ แล้วก็ตามด้วยสาเหตุที่เงินดอลลาร์เราเนี่ยแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ต่อที่ข่าวของทางรัฐสภานะคะ ได้ข่าวว่าโจ Manchine เนี่ยถูกเชียร์ให้เข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วยค่ะ แล้วก็คร่าวๆนะคะ เรื่องของผลโพลของโจไบเดนนะคะ แล้วก็การเสียโอกาสที่เดโมแครตเนี่ยจะรักษาเสียงข้างมากในสภาค่ะ เรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะ ที่มีการคาดการณ์กันว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตของสหรัฐอเมริกาเรานะคะ วันนี้เนี่ยมีเสียงของเจเน็ต เยเลนนะคะ รัฐมนตรีคลัง ซึ่งเธอไปออกรายการทีวีให้สัมภาษณ์กับ CNBC กับ Bloomberg ไว้ โดยเธอกล่าวว่าเธอไม่คาดว่าสหรัฐเรานะคะ จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย แล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยคาดการไว้ว่าสหรัฐนะคะจะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจในอัตรา 3.7% ต่อปีในปีนี้นะคะ เพราะว่าเรามีตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งนะคะ มีงบดุลของครัวเรือนอยู่ในเกณฑ์ดี รวมถึงสถาบันการเงินด้วยค่ะ ซึ่งก็มีคำถามเกี่ยวกับตลาดหุ้นที่ผันผวนตอนนี้นะคะ ซึ่งเธอก็บอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่ภาพสะท้อนของเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ซึ่งเธอเองก็เชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ เรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเรามาถึงจุดสูงสุด และก็ยังคงอยู่ไม่หายไปด้วยค่ะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะเชอรี่เช็คเมื่อวานนี้ก็ร่วงไป 5.6% นะคะ สู่ระดับต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์อยู่ที่ 95.94 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ขณะที่น้ำมันเบรนท์เนี่ยร่วงลง 4.9% นะคะ สู่ระดับที่ 101.43 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งก็เป็นการร่วงของราคาน้ำมันนะคะ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวของเศรษฐกิจโลก เรื่องของนโยบายของธนาคารกลางนะคะ จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เรื่องของสถานการณ์ล็อกดาวน์ของจีนนะคะ ที่ทำให้อาจจะมีการใช้น้ำมันลดลง รวมถึงกองทุนเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นะคะ มีการประกาศปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกไปแล้วค่ะ ส่วนราคาน้ำมันเฉลี่ยของประเทศเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยน้ำมันเบนซินนะคะ ของวันจันทร์อยู่ที่ 4.12 ดอลลาร์ต่อแกลลอนนะคะ ตามข้อมูลของ AEA ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการเพิ่มขึ้นจากระดับต่ำสุดนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 4.07 ดอลลาร์ต่อแกลลอนเมื่อต้นเดือนนี้ค่ะ แล้วก็การเลือกตั้งของประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศสนะคะ เขาก็ชนะการเลือกตั้ง แล้วก็คาดว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยมีแนวโน้มที่จะห้ามการซื้อขายน้ำมันจากรัสเซียเร็วๆนี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะทางบริษัท Total Energies นะคะของฝรั่งเศสเนี่ยเขาได้เช่าเรือบรรทุกน้ำมันเพื่อขนส่งน้ำมันดิบจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะไปยังยุโรป ก็คือในช่วงราวๆต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการขนส่งน้ำมันดิบนะคะจาก UAE เข้าสู่ยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปี หลังจากที่อิตาลีเนี่ยนำเข้าน้ำมันดิบจาก UAE ครั้งสุดท้ายค่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของค่าเงินดอลลาร์นะคะ ค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยยังคงแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง เนื่องมาจากนักลงทุนเนี่ยเขาคาดว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเขาบอกว่าดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้น จะส่งผลให้เงินเนี่ยไหลกลับเข้าสู่อเมริกาค่ะ เนื่องจากสหรัฐเราก็เศรษฐกิจเรากำลังฟื้นตัวนะคะ แล้วก็อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มั่นคง แต่ว่าข่าวใหญ่ก็คือเงินบาทนะคะ ตอนนี้อ่อนค่าไปอยู่ที่ 34 บาทต่อดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ถือว่าต่ำสุดในรอบ 5 ปีนะคะ ไม่ใช่แค่เงินบาทไทยเท่านั้นนะคะ เงินสกุลอื่นๆเนี่ยก็กำลังอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ อย่างก่อนหน้านี้นะคะ เงินเยนญี่ปุ่นที่บอกว่าต่ำสุดในรอบ 20 ปีค่ะ แล้วก็คิดดูนะคะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้เนี่ย เงินดอลลาร์นะคะ ปรับจาก 95.59 ทะลุมาถึง 101.73 ค่ะ ล่าสุดของวันที่ 25 เมษายนนะคะ ซึ่งความเคลื่อนไหวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันเกิดมาจากนโยบายของธนาคารกลางด้วย เรื่องที่ทางเฟดเองเนี่ยเขาออกมาส่งสัญญาณชัดเจนมากขึ้นว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นมากกว่า 0.5% ในการประชุมครั้งหน้านะคะ บวกกับเศรษฐกิจสหรัฐเราตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นค่ะ มีการฟื้นตัวเกือบ 31% ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 นะคะ ซึ่งก็เป็นการฟื้นตัวจากปีก่อนหน้า เป็นอัตราที่เติบโตเร็วที่สุดในรอบ 30 ปีค่ะ ข้อมูลนี้ก็มาจาก First American Financial Corp นะคะ รวมถึงยังมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนมีนาคมก็เพิ่มขึ้น ก็อยู่ที่ 107.2 แล้วก็ค่า GDP นะคะ รายได้รายจ่ายแล้วก็อื่นๆค่ะ คือทั้งหมดโดยรวมนะคะ เขาบอกว่าสหรัฐเราเนี่ยกำลังฟื้นตัวแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในเมื่อสหรัฐเรานะคะกำลังเดินหน้าฟื้นตัวบวกกับอัตราดอกเบี้ยนะคะที่จะเข้าสู่ขาขึ้น ซึ่งประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่อื่นๆเนี่ยเขายังไม่ทันฟื้นตัวตามนะคะ อย่างหลักๆก็คือเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ยเขาก็เจอกับเงินเฟ้ออยู่ ก็ยังคงไม่สามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในระยะนี้ อย่างจีนเนี่ยเจอโควิดก็ล็อกดาวน์ไปนะคะ แล้วก็แบงก์ชาติจีนเนี่ยออกมาลดอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกด้วยนะคะ ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งด้วยนะคะทำให้พวกนักลงทุนเนี่ยเทขายสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็หันมาถือสกุลเงินดอลลาร์แทน คือมองในภาพรวมทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่าชาติอื่นๆ ยังอยู่ในระยะปรับตัวนะคะ ไม่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ย มันก็เลยส่งผลให้สหรัฐมีเงินไหลเข้ามามากค่ะ เพราะว่าทางเราเนี่ยฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะจนทำให้ดอลลาร์แข็งค่าสูงสุดเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆค่ะ ก็จบไปคร่าวๆนะคะ คราวนี้มาดูข่าวรัฐสภานะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบว่าแผนของโจไบเดนเนี่ยยังถูกบล็อกอยู่จากโจ Manchine นะคะ ซึ่งก็มีผู้บริจาคเงินให้กับฝั่ง GOP บางคนเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเขาอยากเห็นโจ Manchine นะคะ สมัครลงแข่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2024 ในฐานะพรรครีพับลิกันด้วยค่ะ ทาง CNBC นะคะก็รายงานว่า Manchine เนี่ยเขาได้เข้าไปร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ซึ่งงานเลี้ยงเนี่ยเป็นงานเลี้ยงของนักลงทุนมหาเศรษฐี ที่เขาสนับสนุนการหาเสียงเลือกตั้งของโจ Manchine แล้วก็เห็นบอกว่าค่าอาหารเนี่ยจานหนึ่งนี่ 5,000 เหรียญเลยนะคะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยเขาก็ยังพูดคุยกันถึงเรื่องของการวางแผนลงสมัครรับเลือกตั้งในเวสต์เวอร์จิเนีย โดยคนที่ร่วมประชุมนะคะกับผู้บริหารระดับสูงหลายๆคนเนี่ยก็เลยมีการแสดงความเห็นแล้วก็เชียร์ให้โจ Manchine เนี่ย ลงแข่งชิงตำแหน่งด้วยค่ะ โดยที่เปลี่ยนไปอยู่ฝั่ง GOP นะคะ แต่ว่าข่าวนี้นะคะทางโฆษกของโจ Manchine เขาก็ไม่ได้กล่าวอะไร แล้วก็ออกมาปฏิเสธข่าวนี้ค่ะ อีกข่าวนึงนะคะทางเบอร์นีแซนเดอร์สนะคะมีข่าวบอกว่า หากโจไบเดนไม่ลงสมัครเลือกตั้งตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2024 ด้วยเนี่ยเขาก็ไม่มีทางเลือกเบอร์นีแซนเดอร์สนะคะอาจจะลงรับสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ 3 ในปี 2024 ค่ะ ซึ่งถ้ามันเป็นไปได้ถ้าเกิดเขาชนะนะคะ หมายความว่าประธานาธิบดีคนนี้จะมีอายุมากที่สุดก็คือแซนเดอร์สเนี่ยอายุ 83 ปีในปี 2024 ทางด้านของโฆษกของแซนเดอร์สนะคะไมค์คาซาเนี่ยเขาบอกว่าความจริงมันก็คือความจริงนะคะ เพราะว่าเบอร์นีแซนเดอร์สเนี่ยเป็นคนที่ได้รับความนิยมสูงสุดค่ะ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 นะคะ ที่ข่าวของ The Washington Post เนี่ยแซนเดอร์สเขาเคยบอกว่าเขาไม่คิดว่าเขาจะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นครั้งที่ 3 นะคะ ซึ่งแซนเดอร์สเองเนี่ยเขาก็ผลักดันโจไบเดน และในตอนนี้นะคะในฐานะที่เขาเป็นประธานคณะกรรมการงบประมาณของวุฒิสภานะคะ เขาก็บอกว่าโจไบเดนเนี่ยเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อแผนนโยบาย Build Back Better เป็นอย่างมาก แต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่มันถูกคนในพรรคเนี่ยเบรกเอาไว้ ส่วนคนวงในนะคะเขาก็มีการพูดคุยกับอดีตเจ้าหน้าที่รณรงค์หาเสียงของเบอร์นีแซนเดอร์สเมื่อเดือนกันยายนนะคะ โดยเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วนะคะที่เราเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนผู้นำใหม่ค่ะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นที่ปรึกษาของแซนเดอร์สบางคนนะคะเขาบอกว่า เขามีการเชียร์ให้โรสคานานะคะจากรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยมาลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีหากว่าโจไบเดนเขาไม่ลงสมัครค่ะ แต่ว่าโดยรวมนะคะจากสื่อต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าโจไบเดนเขาก็ตั้งใจจะลงสมัครเลือกตั้งในปี 2024 นะคะ ซึ่งตอนนี้คะแนนนิยมของโจไบเดนก็ลดลงไปอย่างมาก ในวันนี้นะคะก็มีผลโพลใหม่จากสถาบันการเมืองฮาร์วาร์ดนะคะเขาบอกว่ามีชาวอเมริกันอายุระหว่าง 18-29 ปีเนี่ย ที่เขาเห็นด้วยกับผลงานของโจไบเดนนะคะแค่ 41% เท่านั้น ซึ่งก็ลดลงไปจากผลโพลเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วอยู่ที่ 46% ค่ะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์ชาวอเมริกันบางคนนะคะ ก็มีคนที่อยู่ในชิคาโกอายุ 27 ปี โดยเขาบอกว่าคนหนุ่มสาวเดี๋ยวนี้เนี่ยหมดไฟไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะการอภิปรายทางการเมือง ซึ่งดูแล้วเนี่ย คนในวัยนี้หลายคนก็เริ่มหันหลังให้กับการเลือกตั้งค่ะ ก็คือไม่อยากจะไปลงคะแนนเสียงนะคะ พร้อมทั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้งอายุต่ำกว่า 30 ปีนะคะ เขาบอกว่ามีแค่ 10% ที่บอกว่าอยากไปลงคะแนนเสียงด้วยค่ะ ส่วนอลิซาเบธ วอร์เรนนะคะ เธอบอกว่าเธอจะลงสมัครเลือกตั้งในวุฒิสภานะคะ แต่ว่าไม่ลงแข่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีค่ะ แล้วก็มีข่าวจากทางผู้ว่าการรัฐอาร์คันซอนะคะฮัตชินสัน ซึ่งเขาให้สัมภาษณ์กับ Fox News เมื่อวันอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจ ซึ่งเขาจะรอให้ใกล้ๆถึงช่วงเวลานั้นก่อนนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยมีอีกหลายคนนะคะที่เสนอให้เข้าชิงตำแหน่ง แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ คะแนนนิยมที่ต่ำที่สุดของประธานาธิบดีโจไบเดนตอนนี้เนี่ยมันก็มีผลเสียต่อโอกาสที่เดโมแครตเนี่ยจะรักษาเสียงข้างมากในสภาผู้แทนแล้วก็รัฐสภาไปอย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปกับสรุปข่าวคร่าวๆวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ